สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวัติโตสัพพเวรมติกันโตยถาทีโปปรินิพุตโตปี สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวัติโตสัพพเวรมติกันโตยถาทีโปปรินิพุตโตปี ทุกขปตาจนิทุขาพยาปตาจนิพยาทุกขปตาจนิทุกข
นี่แล้วนี่ โมทนาสาธุเพิ่น คนละร้อย ผู้ผมมาได้ เป็นสองผืนเพิ่นจะให้อีกบ่พ่อแล้วได้แล้วว่า เอออยากบอกคู่ อยากให้สีขาวมาเห็นนั่นพระสีวลีงามกว่า
ขวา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 
ขวาข้างขวาครับ
มาผูกสองข้างเลย
ของพวกนี้เรื่องอยากกิน
แล้วนี่ พวกนี้ชอบที่มันเปียก ดึง
ได้ได้เลขอะไรนะครับ
ศูนย์ศูนย์ห้าสี่
เลขนี้มาจากไหนนะ
มาจากรถยก ยกช่อ
อืม ยกฉัตรใช่ไหม
ยกฉัตร
อ่ารถเครนยกฉัตร ศูนย์ห้าสี่เลขท้าย
เลขท้ายรถ ที่ยกช่อ
อืม
เจ้าภาพวันนี้ ทาง วัดป่าบ้านโนนงิ้วนะครับก็ขอขอบคุณขอขอบพระคุณ ญาติพี่น้องที่มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพวันนี้
เลขเลขเลขผมขอดูโชว์โชว์ให้ผมดูหน่อยครับโชว์ให้ผมดูหน่อยไหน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 โชว์โชว์โชว์เออเดี๋ยว
มันตรงกันกับเลขเลขรถคุณหมอ
อ๋อเดี๋ยว
รถ รถหมอนั่นแหละ
เดี๋ยวจะบอกได้ไหมว่า
สี่ห้า
บอกได้ไหมว่าเลขอะไรครับเนี่ยเลขอะไร
ห้าสี่ห้า
มันทำไมถึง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 ซื้อเลขนี้มันยังไงมันตรงยังไง
รถมันรถยก รถยกฉัตรสี่ห้า
อ๋อ
แล้วรถคุณหมอเป็นเจ้าภาพก็ ห้าสี่
อ่าโอ้มันแค่กลับกันโอ้
มันเป็นเอ่อ รถยกฉัตรอะไรนั่นนี่สี่ห้าใช่ไหม
อ่า
สี่ห้าแล้วรถรถคุณหมอที่เป็นเจ้าภาพในงานนี้ก็คือห้าสี่ห้า
อ๋อ